เนี่ยครับผักเสี้ยนนะครับ ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ชุดนี้ จะตัดเป็น ชุดที่สามแล้วนะครับ สวยๆกำลังอ่อนเชาะเลยนะครับ ตัดชุดที่สามนะครับ ก็ทั้งหมดนี่ก็ส่งเจ้าใหญ่เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ตัดหมดนี่ก็ ประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ ต้นอวบๆสวยๆเลยนะครับ กำลังอ่อนๆเลยนะครับนี่ นะครับ ตัดส่งให้เจ้าใหญ่นะครับ ก็คิดว่า ชุดนี้ น่าจะไปลงที่ สุโขทัยนะครับ ก็จะมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ผักเสี้ยนนะครับที่ผมก็เคยได้ ทำวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็ จะมาให้ท่าน ผู้ชม ได้ดูได้ชมอีก ครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ดอง ตอนวิธีดองดองให้ดูนะครับ ดองขาย อร่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ว่างเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจะออกไปนาแต่ก็เช้าเลยนะครับ ทั้งนาด้วยทั้งผักด้วยนะครับ ถ้าตัดก็คงจะเป็นแม่บ้านตัดนะครับ พรุ่งนี้นะครับ นะครับนี่ก็เย็นแล้วนะครับ ก็มืดแล้วนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมมาชมนะครับ นี่ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ สำหรับ ผักเสี้ยนนะครับ ก็ทำเป็นมัดอย่างนี้มัดละห้าโลนะครับ มัดละห้ากิโล นี่ก็จะพร้อมไปส่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาชมกันนะครับ